ให้เขาสู้ ต้องสู้ไง สุขภาพต้อง แจ๋ว
ชื่อสมบูรณ์ อุ่นประชานะครับสำหรับโครงการถ่ายภาพของผมมีชื่อว่าโครงการพ่อค้าแม่ขายศรัทธาและความหวังนะครับ ที่มาของแรงบันดาลใจก็เกิดจากในช่วงวิกฤตการณ์covid-19 ครับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้ มันกระจายไปทุกหัวระแหงเลยหนึ่งในกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ขายและ SME นะครับผมเพราะว่าในเมื่อคนไม่ออกไปจับจ่ายใช้สอยข้างนอกร้านค้าก็หลายๆร้านก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับหลายๆกิจการก็ต้องปิดกิจการลงนะครับแล้วก็ลดจำนวนพนักงานนะครับ subject ที่ถ่ายมันจะมีความรู้สึกค่อนข้างจะ หดหู่เบาๆนะครับผมก็ไอตอนเก็บภาพเนี่ยก็ต้องเก็บด้วยความละเมียดละไมเป็นพิเศษนะครับโดยการที่มันก็จะมีกลุ่มที่ผมถ่ายแบบขาจรแล้วก็ถ่ายแบบว่าเชิงสารคดีเพื่อที่จะเก็บข้อมูลจากเขานะครับถ้าเป็นกลุ่มขาจรก็เดินทางไปแต่ละที่แล้วก็ขับเน้นมุมมองนั้นออกมานะครับแต่ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งเพราะว่าผมถ่ายภาพเป็นแนว documentary photo นะครับอาจารย์ก็แนะนำอย่างหนึ่งว่าควรเข้าไปทำความรู้จักผ่านการพูดคุยนะครับ กลุ่มนี้ผมก็กำหนดเป็น ชุมชนหนึ่งนะครับก็ลงไปสัมผัสโดยการที่ช่วงแรกก็ลงไปถ่ายภาพแบบผิวๆก่อนนะครับวันแรกเรายังเป็นคนแปลกหน้าอยู่ใช่ไหมครับยังไม่กล้าพูดคุยวันต่อมาปุ๊บเข้าไปที่เดิมอีกเขาก็เห็นแล้วเขาก็เกิดการทักก็เกิดการพูดคุยกันผมก็ลองไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปลองช่วยเขาครับแบบไม่ได้คิดอะไรหรอกครับเพื่อที่จะเข้าใจถึงปัญหาตรงนั้นว่าลูกค้าเป็นยังไงนู่นนี่นั่นว่าผลกระทบเป็นยังไงแล้วเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างจะได้รู้ตรงนั้นครับส่วนวันที่3เนี่ยผมก็ลงมือไปเริ่มของการสัมภาษณ์ครับออกกล้องช่วงแรกก็คุยกันแบบว่าหอมปากหอมคอครับช่วงหลังพอเขาไม่เกรงแล้วเราก็เป็นกันเองนะเราก็ได้พูดคุยกับเขาครับแล้วก็ได้รับความรู้สึกที่มัน ลึกเข้าไปนะครับแล้วเขาให้ปิด3 ทุ่มป้าต้องปิด3 ทุ่มตามเขาไหม
ตาม
อ๋อก็ไอ้3 ชั่วโมงที่เหลือแล้วผลกระทบยังไง
บางทีมันกระทบสิเพราะว่าบางทีก็ได้โต๊ะเดียวอย่างเงี้ย
โต๊ะเดียว แล้วเคยบอกว่าแย่ที่สุดบอกว่ารายได้ที่เคยเจอแย่ที่สุดเลยแบบว่า
ก็100 กว่าบาท 200 กว่าบาท
100 กว่าบาท
จาก 1,000 กว่าเมื่อก่อนป้าน้ำหนัก80
โอ้
กว่า มันลดไป8 โลอ่ะ
ยังไงครับตอนกินมันก็
ก็เหมือน3 มื้อก็เหลือมื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่ง
ซื้ออันนี้ใช่ไหมก็ไปซื้อเป็นพวกข้าวพวกอะไรที่กินแล้วอิ่มนะอันนี้ไม่ของกินเล่นไงก็เลยยิ่งทำให้ ขายน้อยลงอีก
ในเรื่องของภาพถ่ายผมก็ ค่อนข้างจะใส่มุมมองตัวเองไประดับหนึ่งครับมุมมองของผมในที่เนี้ยก็จะเป็นเรื่องของพลังบวกครับให้รู้สึกว่า มันมีความรู้สึกของความยกย่องกลุ่มพ่อค้าแม่ขายที่ยังยืนหยัดอยู่ตรงเนี้ยครับผมก็จะทำภาพให้รู้สึกมันเกิดแง่มุมพลังบวกขึ้นมานะครับก็จะเติมแนวคิดตรงนั้นไปนะครับ
ให้เขาสู้ ต้องสู้ไง สุขภาพต้อง แจ๋ว ถ้าสุขภาพต้องออกกำลังกายเยอะๆอะไรเงี้ย
เหมือนป้ามานี่
ต้องขายไปออกกำลังกายไปเนี่ย
ป้าบ่อยเลยใช่ไหม
ก็ทุกวันน่ะก่อนกลับก็ออกกำลังกาย
โอ้เคย
ก็สู้ๆกันไปแล้วกัน แล้วก็ระวังตัวเองให้อยู่ที่โล่งๆ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย